สรุปหลักใหญ่ใจความเลยนะที่พระอาจารย์ต้นท่านสอนนะ คือในหลักของกายสังขารกับจิตสังขารเนี่ยเราละสองส่วนนี้เท่านั้นเองในชีวิตของเรานะ เส้นทางสู่โสดาบันเนี่ยสองข้อนี้สำคัญมากเราต้องละ มองเห็นความจริงในชีวิตให้ได้ก่อนว่ากายเนี่ยมันไม่ใช่เราประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยขั้นตอนของพระอาจารย์ต้นเนี่ยข้อหนึ่งนะระลึกถึงพระรัตนตรัย การระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นประตูด่านแรกในการเข้าสู่ศาสนาพุทธพระรัตนตรัยมีองคุณมากมายผมเคยไลฟ์ไปแล้วก็บอกเทคนิคการระลึกถึงพระรัตนตรัยไปแล้วนะทุกวันนี้ผมก็ยังทำอยู่ การทำสิ่งนี้ทำให้จิตเชื่อมอยู่กับมหากุศลเพราะพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นมหากุศล จิตดวงใดได้เชื่อมกับพระรัตนตรัยเนี่ยจะสามารถที่จะ อยู่กับความเป็นกุศลได้ไอ้ความเป็นกุศลตรงนี้มันจะทำให้จิตเกิดความตั้งมั่นความตั้งมั่นที่ว่าเนี่ยคือสมาธิแล้วจะสามารถนำเราไปสู่การปฏิบัติในขั้นตอนอื่นๆได้ง่าย พระอาจารย์ต้นท่านบอกว่าจิต การปฏิบัติในเส้นทางอริยมรรคเนี่ยโดยไม่มีพระรัตนตรัยเนี่ยจะเป็นการปฏิบัติได้ยากมากเพราะพระอาจารย์ต้นท่านก็เคยปฏิบัติมาก่อน แล้วก็รู้ว่ายากมากเพราะพระอาจารย์ต้นท่านผ่านมาหมดแล้วก็เลยมาบอกทุกคนว่าเฮ้ย ระลึกถึงพระรัตนตรัยเถอะแนบจิตเมื่อไหร่แล้วเราจะสามารถปฏิบัติไปขั้นตอนต่อๆไปได้ซึ่งขั้นตอนหลังจากขั้นตอนที่1เนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่เข้าสู่ความเป็นสักกายทิฏฐิละสักกายทิฏฐิก็คือ ข้อ2เนี่ย ท่องธาตุกรรมฐานพิจารณาเลยดินน้ำไฟลมในร่างกายคืออะไรถูกไหมขั้นตอนที่3พิจารณากาย6ขั้นตอนให้เห็นความเสื่อมความดับของร่างกายนี้2ข้อเนี่ย คือการพิจารณาให้เห็นความจริงของกายนี้ก่อนไอ้กายที่เกิดมาเนี่ยแล้วเราพยายามยึดมั่นถือมั่นหยิบจับกันว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของฉันเป็นของอะไรอย่างเงี้ย ทุกข์ครับ ทุกข์ไม่พอเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยมิจฉาทิฏฐิที่ เราหลงยึดว่ากายนี้เป็นเรา ดังนั้นเรามาเข้าใจความจริงก่อนว่าเมื่อเราเห็นว่าสิ่งเนี้ยกายเนี่ยไม่ใช่เราเรานี้ไม่ใช่กายแล้วก็การพิจารณาสภาพกายนี้ว่าเป็นดินน้ำไฟลมประกอบรวมกันอยู่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เราและไม่ใช่ของเรานะกายนี้นะไม่ใช่เราก็คือเป็นดินน้ำไฟลมประชุมกัน การพิจารณาตรงนี้พยายามแยกออกแยกส่วนออกให้ดูซิดินคืออะไรถูกไหม ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่านี่คือดินแยกดิแยกดินออกมาดูซิเป็นเราอยู่ไหมไม่เป็นเราแล้วดูมาดูน้ำซิ ธาตุอันใดมีลักษณะเหลวอาบธาตุนั้นเป็นธาตุน้ำธาตุน้ำที่มีในกายนี้คือน้ำดีน้ำเสลดน้ำหนองน้ำเลือดน้ำมันเหงื่อน้ำมันข้นน้ำตาน้ำมันเปลวน้ำลายน้ำมูกน้ำไขข้อน้ำปัสสาวะ อันนี้คือน้ำแยกออกมาดูซิแยกออกมาแล้วเป็นไงไอตอนรวมกันอยู่เนี่ยเป็นเราถูกไหมพอแยกออกมาปุ๊บเฮ้ย มันไม่มีเรานะมันหาเราไม่เจอเราอยู่ตรงไหนถูกไหม ธาตุอันใดมีลักษณะร้อนธาตุนั้นเป็นธาตุไฟธาตุไฟที่มีในกายนี้คือไฟที่ทำกายให้อบอุ่นไฟที่ทำกายให้ทรุดโทรมไฟที่ทำกายให้กระวนกระวายไฟที่ทำอาหารให้ย่อย ธาตุอันใดมีลักษณะพัดไปมาธาตุนั้นเป็นธาตุลมธาตุลมที่มีในกายนี้คือลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจ พอเราพิจารณาด้วยความเป็นธาตุเราจะรู้เลยว่ามันไม่มีเราอยู่ตรงไหนสักตอนเลย มันไม่มีเราถูกไหมแต่พอรวมกันอยู่พอไม่ได้พิจารณาตามความเป็นจริงเราหลงยึดว่าเป็นเราการหลงยึดว่าเป็นเราเนี่ยมันทำให้เกิดอะไร ง่ายๆเลย ตอนจะตายเป็นไง คิดดีได้ไหม ถ้าเราไม่เข้าใจความจริงตรงเนี้ยเวลาเราจะสิ้นจากภพชาตินี้ไปอ่ะเป็นไงเกิดความหวงแหนในร่างกายนี้เกิดความยึดมั่นในร่างกายนี้เกิดการต้องแบบเฮ้ยศพของฉันทำให้สวยทำให้นู่นทำให้นี่จริงๆไม่มีอะไรเลยครับ ร่างกายเราสุดท้ายตายไปก็สลายไปเป็นดิน แค่นั้นเองครับเราพิจารณาด้วยความเป็นดินแล้วสิ่งที่เข้ามาหลงยึดเนี่ย คือ จิตที่ไม่รู้ความจริงจิตไปหลงยึดผ่านการเนี่ยวิญญาณขันธ์ที่มาตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันมีการกระทบมันมีการมองเห็นมันมีการได้ยินมันมีการสัมผัสมันมีการเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้มันเกิดมีสัญญาในการจำได้หมายรู้มีการคิดปรุงแต่งว่าเอ้ยเป็นอันนั้นอันนี้คนนั้นก็ยังเป็นตัวเป็นตนมันเกิดการหลงไปหมดไม่เข้าใจความจริงหลงอยู่ในอวิชชาแล้วเป็นมิจฉาทิฏฐิไงคือไม่รู้ความจริง ว่าเนี่ยไม่ใช่เราแต่เป็นเพียงการหลงยึดว่าเป็นเรา ถามว่าตรงไหนเป็นเรากายนี่เป็นเราไหมไม่ได้เป็นเราถูกไหมพอแยกองค์ประกอบปุ๊บไม่ใช่เราพอเราพิจารณากาย6ขั้นตอนยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกนะ พระอาจารย์ต้นท่านบอกว่าการท่องธาตุกรรมฐาน4เนี่ยเป็นในส่วนของสมถะก็คือการท่องจำไปเลยท่องจำท่องจำท่องจำท่องแบบนกแก้วนกขุนทองในส่วนของพิจารณากายนี่คือวิปัสสนาละให้เห็นการเกิดดับตามสภาวะความเป็นจริงทำสองส่วนเนี่ยจิตจะเกิดความรู้ความเข้าใจจนคลายความยึดมั่นในกายนี้ไปเองเมื่อจิตเกิดความรู้ความเข้าใจจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยตัวของเขาเองด้วยอัตโนมัติเป็นสิ่งที่อยู่เหนือเจตนาแต่ต้องทำมาให้มากพอทำย้ำๆซ้ำๆต่อเนื่องเป็นระยะเวลา ประมาณหนึ่ง จนมันสั่งสมเข้าไปในจิตจนจิตเกิดความรู้ความเข้าใจและเกิดความตื่นความแจ้งขึ้นมา ก็จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ข้ามไปในส่วนของจิตตสังขาร ก็คือขันธ์ห้า ใน กายเนี่ยคือรูปถูกไหมรูปคือธาตุสี่ อีกสี่ส่วนที่เหลือคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณสังขารขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์ในสี่ส่วนเนี่ยเป็นนาม มีสภาวะในอะไรมีสัญญาในมีเวทนาในการรู้สึกทุกสุขเนี่ยเป็นเราไหม ถ้าเป็นเรามันต้องเลือกได้ ว่าอยากให้เป็นหรือไม่อยากให้เป็นต้องเป็นไปตามใจ แต่นี่ทุกข์เองสุขเองไม่ทุกข์ไม่สุขเอง เป็นเราไหมไม่ใช่เรา เป็นเพียงระบบที่อิงอาศัยกันเกิดเข้ามาปรุงแต่งให้เกิดแล้วจิตเนี่ยไม่รู้ความจริงแล้วรับเอาอิทธิพลตรงนี้ไปแล้วหลงไง มีอวิชชาอยู่ก็เลยหลงยึดว่าเฮ้ยนี่เรา ไอความรู้สึกนี่เป็นเราไอความคิดนี่เป็นเราไอความจำนี่เป็นเราไอการมองเห็นได้ยินได้กลิ่นได้ลิ้มรสได้สัมผัสได้มีอารมณ์ต่อจิตใจเนี่ยเป็นเรา คำตอบคือไม่ใช่เรา เมื่อเรารู้ความจริงว่าไม่ใช่เราปุ๊บ จับขันธ์ห้าลงอริยสัจสี่อันนี้ทุกข์นี้สมุทัยนี้นิโรธนี้มรรคทำให้เกิดการเจริญอริยมรรคหรือเวียนรอบทำไปเรื่อยๆจนจิตเกิดความรู้ความเข้าใจและสามารถละวางสิ่งที่เกิดขึ้นและมาปรากฏขึ้นกับจิตได้ด้วยตัวเอง พอจิตรู้ความจริงเป็นไง ไม่ยึดแล้วไง เกิดขึ้นรับรู้วางเกิดขึ้นรู้วาง ไม่ใช่เราวาง ไม่ใช่เราวาง ทำไปเรื่อยๆชีวิตก็จะทุกข์จะเบาบางลง เนี่ย ทำแค่นี้นะครับ เป็นโสดาบัน ได้เลยนะ ผมยังไม่ได้เป็นนะยังอยู่พิจารณากายอยู่ครับแต่เห็นพี่ๆที่เขา คือลูกศิษย์พระอาจารย์ต้นมีหลายๆคนที่เป็นโสดาบันแล้วนะ ผมก็ไปสัมภาษณ์มาแล้ว พี่เขาก็บอกว่า ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนะ เพียรอย่างเดียว นะ ที่ผ่านมาเราเคยคิดว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบไม่สามารถเข้าถึงได้ไม่สามารถเข้าใจได้ไม่สามารถปฏิบัติได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวมากไม่มีวันเข้าใจแต่เอาจริงๆป่ะ เราโชคดีมากนะ ที่มีโอกาสมาเจอพระอาจารย์ต้นน่ะ พระอาจารย์ต้นท่านทำเรื่องที่ยากให้ง่ายให้แล้วอ่ะ เอาแต่พระไตรปิฎกที่แบบ ไม่สามารถอ่านเข้าใจได้ด้วยตัวเราเองอ่ะมาแบบ สร้างองค์ความรู้ขึ้นมาแล้วเป็นวิธีการปฏิบัติเป็น how to อ่ะ ผมถามหน่อยคุณจะหา how to จากไหน อันนี้คือให้ how to เลยว่าเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไรละสักกายทิฏฐิซึ่งเป็นสังโยชน์10ถูกไหม สังโยชน์10เนี่ยพอละ3ข้อได้คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสเป็นโสดาบันแล้วนะ แล้วเราก็ดูว่าละสักกายทิฏฐิก็คืออะไรความเห็นผิดในกายกายมีอะไรมี2ส่วนมีกายสังขารกับจิตสังขารก็ละในส่วนของรูปกับนามละความเห็นผิดในส่วนของรูปกับนาม ละยังไง ก็นี่ไง ระลึกถึงพระรัตนตรัยท่องธาตุกรรมฐานกับพิจารณากาย6ขั้นตอนอันนี้ละในส่วนของกาย จับขันธ์ห้าลงอริยสัจสี่นี่คือละในส่วนของจิต ในส่วนของนาม ทำสองส่วนนี้ได้ปุ๊บเป็นไง ละสักกายทิฏฐิมีสัมมาทิฏฐิเกี่ยวกับสิ่งนี้โดยสมบูรณ์แล้ว มีความเห็นถูกโดยสมบูรณ์แล้วอะ จบเลยนะ ไม่ทำจริงหรอ ถูกปะ แล้วเนี่ย มีรถแมพอะ มีรถแมพให้หมดแล้วเดินตามอย่างเดียวทำอย่างเดียวเพียรอย่างเดียว